เช็คอินถิ่นเมืองลุง
เช็คอินถิ่นเมืองลุงวันนี้พาไปเที่ยววัดคูหาสวรรค์กันค่ะ เป็นวัดเก่าแก่สวยงามอยู่คู่จังหวัดพัทลุงมานานนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา ราวพุทธศตวรรษที่ 13-15 ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาคูหาสวรรค์หรือว่าเขาหัวแตก มีภูเขาล้อมรอบเกือบทุกด้านเลย ชาวบ้านจึงมักเรียกกันว่าวัดสูงค่ะ โดยได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัด และยังเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ไทยและเชื้อพระวงศ์โปรดในการเสด็จมาเยือนอีกด้วย คุณผู้ชมคะวันนี้พามาเที่ยววัดนะคะ เป็นวัดเก่าแก่ขึ้นชื่อของจังหวัดพัทลุงค่ะ นั่นก็คือวัดคูหาสวรรค์เชื่อว่าหลายคนที่แวะเวียนมาเยี่ยมเมืองพัทลุงนะคะ น่าจะได้มากราบไหว้บูชาสักการะเสริมบุญบารมีให้กับชีวิต แล้วก็ได้ท่องเที่ยวเพลิดเพลินไปในตัวด้วย เพราะว่าวัดแห่งนี้ค่ะ นอกจากจะเก่าแก่มีพระพุทธรูปมากมายให้เราได้สักการะแล้วนะคะ ด้านหลังของดิฉันค่ะ ไม่ใช่กำแพงหินนะคะ คือถ้ำแล้วก็เป็นภูเขาขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่นะคะ สวยงามจริงๆ โดยในส่วนของหลังภูเขานะคะ ก็จะมีถ้ำขนาดใหญ่รองรับอยู่ค่ะ แล้วก็ในถ้ำนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบไหว้ นั่นก็คือองค์พระพุทธรูปปางต่างๆ มากกว่า 38 องค์เลยทีเดียว จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไป มาดูไฮไลท์สุด unseen ที่อยากจะนำเสนอกันค่ะ ถ้ำคูหาสวรรค์หรือว่าถ้ำน้ำเงิน บางคนก็เรียกว่าถ้ำพระ เป็นถ้ำสูงๆเวิ้งรูปกรวยขนาดใหญ่นะคะ ด้านบนก็จะมีหินงอกหินย้อย คล้ายกับรูปช้าง จึงเรียกกันว่าช้างผุดหรือว่าหินลับแล ตรงบริเวณปากถ้ำจะมีจารึกพระปรมาภิไธยย่อของพระมหากษัตริย์ไทย ที่เคยเสด็จประพาสถึง3พระองค์ด้วยกันส่วนภายในค่ะ ประดิษฐานพระพุทธรูปปรางมารวิชัย และปรางไสยญาติองค์ใหญ่นะคะ ยาว 12 เมตร สูง 6 เมตร และพระพุทธรูปปูนปั้นองค์เล็กที่ทำจากดินเหนียว 37 องค์ วางเรียงแถวเป็นระเบียบเลยค่ะ อยู่รอบถ้ำนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้มาสักการะบูชา นอกจากนั้นนะคะ บริเวณวัดอีกด้านหนึ่งก็จะมีถ้ำนางคลอด ปากถ้ำเนี่ยเป็นอาคารไม้ทาเสาสีแดงค่ะ ซึ่งจะมีประติมากรรมปูนปั้นพระพุทธเจ้าอยู่ภายใน บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ และยังมีรูปเหมือนท่านพ่อคล้ายคูหาสุโย ซึ่งเป็นผู้ออกแบบถ้ำนี้อีกด้วยค่ะ แล้วต้องบอกว่าทั้งสองถ้ำสามารถเดินทะลุถึงกันได้ด้วยนะคะ และวันนี้ถือเป็นความโชคดีของพวกเรานะคะ หลวงพ่อได้เปิดให้เราได้มีโอกาสเข้าไปชมความสวยงามของพระอุโบสถค่ะ เพราะว่าปกติจะไม่ได้เปิดทุกวัน เปิดเฉพาะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หรือว่าวันสำคัญของเชื้อพระวงศ์เท่านั้นค่ะ ซึ่งได้มากราบองค์ประธานที่สร้างมาจากทองคำโดยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง หรือพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานมาพร้อมกับพระพุทธรูปยืนซ้ายขวาอีก2พระองค์ ต้องยอมรับว่าสวยสดงดงามจริงๆค่ะ ซึ่งจากที่เห็นความวิจิตรสวยงามแล้วก็อยากจะแนะนำให้มากราบไหว้กันนะคะ อยู่ไม่ไกลเลยค่ะในเขตเทศบาลเมือง ห่างจากสถานีรถไฟแค่ 500 เมตรเท่านั้นค่ะ นอกจากจะได้มาเสริมบุญบารมีเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตแล้ว ยังได้มาพักผ่อนเจออากาศเย็นๆเจอความร่มรื่นของต้นไม้ ที่นี่มีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีก๊วนน้องหมาน่ารักนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเจอน้องลิงจอมซนแวะมาออดอ้อนอยากให้เราเล่นด้วยค่ะ ต้องบอกว่าควรมาจริงๆเลย